ค่ะ ชื่อนางสาวนิธิพร ชาภูวงษ์นะคะ วันนี้จะมาต่อวงจรไฟหน้าค่ะ ไฟบวกจากแบตเตอรี่มายันฟิวส์ 10 แอมป์ A ของวงจรไฟหน้า และส่งกระแสไฟไปยันขั้ว 2 ส่งกระแสไฟไปยันปลั๊ก 1 และส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปยันปลั๊ก 2 และไปยันขั้วที่ 1 ของรีเลย์วงจรไฟหน้าด้านซ้าย ส่งกระแสไฟไปยังขั้ว 2 และไปยังปลั๊ก 2 ผ่านสายไฟเส้นสีม่วงไปยังปลั๊ก 4B ขั้ว 17 ไปยังปลั๊ก 4J ขั้ว 3 ผ่านสายไฟเส้นสีเหลืองไปยังขั้วที่ 6
จังชั่น
จังชั่นคอนเนคเตอร์ปลั๊ก
คอนเนคเตอร์
B ขั้ว
บีข้อสี่สาม
43 ไปยังปลั๊ก 1 ผ่านสายไฟเส้นสีฟ้าไปยังขั้วที่ 10 และส่งกระแสไฟไปยังขั้ว HL ของสวิตช์ไฟหน้า เมื่อเปิดสวิตช์ไฟขั้ว HL ต่อกับขั้ว H ขั้ว H จะต่อกับขั้ว H และสวิตช์ไฟหน้าจะต่อกับขั้ว B E B E D และจะผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก 4E ขั้ว 12 ไปยังปลั๊ก 4E ขั้ว 17 และยันปลั๊ก B2 และลงกาว
จะทำให้เกิด
จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ขดลวดของรีเลย์วงจรไฟหน้า
อะไรนะ
ไฟหน้าด้านซ้าย ไฟบวกจากแบตเตอรี่มายันฟิวส์ 10A ของวงจรไฟหน้าซ้ายมายังขั้วที่ 2 ไปยันปลั๊ก 1 ส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเทามายังปลั๊ก BA1 ขั้ว 6 ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปยังขั้วที่ 3 ของไฟหน้าซ้าย จากขั้ว 3 ส่งกระแสไฟไปยังขั้วที่ 1 ส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก BA1 ขั้ว 5 ผ่านสายไฟเส้นสีม่วง ผ่านข้อต่อร่วมผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินไปยังปลั๊ก 2 ไปยังปลั๊กขั้ว 5 ของรีเลย์ไฟหน้าซ้าย เมื่อขดลวดได้รับกระแสไฟจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก และทำให้หน้าคอนแทคต่อกัน และส่งกระแสไฟไปยังขั้ว 3 มายังปลั๊ก 2 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำและลงกาว
เดี๋ยวนะ
จะ
ทำไม่ไป อ่ะ คือว่า รั่ว มันไม่ได้แบบ ปล่อยเยี่ยวะ เออให้พวกใครพูดไป จะเอาไม่ไปหน้าสายที่ก็
จะทำให้ไฟหน้าซ้ายติด ไฟหน้าด้านขวา ไฟบวกจากแบตเตอรี่มายังฟิวส์ 10A ของวงจรไฟหน้าขวา มายังขั้ว 2 ไปยังปลั๊ก 1 ผ่านสายไฟเส้นสีดำ ผ่านปลั๊ก BA1 ขั้ว 3 และไปยังขั้ว 3 ของไฟหน้าขวา จากขั้ว 3 ส่งกระแสไฟไปยังขั้วที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินมายังปลั๊ก BA1 ขั้ว 2 ผ่านข้อต่อร่วมมายังปลั๊ก 2 ไปยังขั้ว 5 ของรีเลย์วงจรไฟหน้า จากขั้ว 5 ส่งกระแสไฟยังขั้ว 3 มายังปลั๊ก 2 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำและลงกาว จะทำให้ไฟ หน้าด้านขวาติด ไฟเตือนไฟสูง ไฟบวกจากแบตเตอรี่ไปยังฟิวส์ 10A ของวงจรไฟหน้า จากขั้วที่ 2 ส่งกระแสไฟไปยังปลั๊ก 1 และส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเทามาที่ ปลั๊ก AB 3 ขั้ว 20 ผ่านสายไฟเส้นสีเทามายังขั้ว 14 ของไฟเตือนไฟสูง และส่งกระแสไฟไปยังขั้ว 9 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพู มาที่ปลั๊ก 4C ขั้ว 46 มายังปลั๊ก 4J ขั้ว 4 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูมายังขั้ว 9 และส่งกระแสไฟไปยังขั้ว HU ของสวิตช์ไฟหน้า เมื่อเปิดไฟสูง ขั้ว HU ต่อกับขั้ว H และต่อกับขั้ว EB สวิตช์ไฟหน้า ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำมายังปลั๊ก 4E ขั้ว 12 มายังปลั๊ก 4E ขั้ว 17 และมาที่ปลั๊ก B2 และลงกาว เมื่อเปิดไฟสูง ไฟจะโชว์ที่หน้าปัด ไฟสูงหน้าซ้าย ไฟบวกเข้าที่ฟิวส์ 10A ของวงจรไฟหน้าซ้าย มายังขั้ว 2 ปลั๊ก 1 ส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเทา มายังปลั๊ก BA1 ขั้ว 6 ผ่านสายไฟเส้นสีเทามายังขั้ว 3 และส่งกระแสไฟผ่านหลอดไฟไปยังขั้ว 2 จากขั้ว 2 ส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปยังปลั๊ก BA1 ขั้ว 4 ไปยังปลั๊ก 4B ขั้ว 16 ไปยังปลั๊ก 4J ขั้ว 4 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูมายังขั้ว 9 จากขั้ว 9 ส่งกระแสไฟไปยังขั้ว HU ของสวิตช์ไฟสูง เมื่อเปิดสวิตช์ไฟสูง ขั้ว HU ต่อกับขั้ว H
ต่อ
และต่อกับขั้ว H ที่สวิตช์ไฟหน้า และจะต่อกับขั้ว EB ไฟจากขั้ว EB จะผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก 4E ขั้ว 12 ไปยังปลั๊ก 4E ขั้ว 17 และไปยังปลั๊ก B2 และลงกาว
ทำให้ไฟสูงหน้าซ้ายติด
ทำให้ไฟสูงหน้าซ้ายติด
สูงมาก เออ
ไฟสูงหน้าขวา ไฟบวกจากแบตเตอรี่ไปที่ฟิวส์ 10A ของวงจรไฟหน้าขวา มายังขั้ว 2 ปลั๊ก 1 ผ่านสายไฟเส้นสีดำมายังปลั๊ก BA1 ขั้ว 3 ส่งกระแสไฟมายังขั้วที่ 3 และส่งกระแสไฟผ่านหลอดไฟ ไปยังขั้วที่ 2 และส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก BA1 ขั้ว 7 มายังปลั๊ก 4B ขั้ว 34 มาปลั๊ก 4J ขั้ว 4 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูมายังขั้ว 9 ไปยังขั้ว HU ของสวิตช์ไฟสูงขั้ว HU ต่อกับขั้ว H และต่อขั้ว H สวิตช์ไฟหน้าและจะต่อกับขั้ว ED และจะส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก 4E ขั้ว 12 ไปยังปลั๊ก 4E ขั้ว 17 และมายังปลั๊ก D2 ลงและลงกาว
ทำให้ไฟสูงขวาติด
ทำให้ไฟสูงหน้าขวาติดนะคะ
นะครับ
ไฟขอทาง ไฟบวกแบตเตอรี่ของวงจรไฟหน้า ส่งกระแสไฟไปยังขั้ว 2 และมายังปลั๊ก 1 ผ่านสายไฟเส้นสีเทามายังปลั๊ก BA1 ขั้ว 6 ผ่านสายไฟเส้นสีเทามายังขั้ว 3 และส่งกระแสไฟยัง ขั้วที่สองผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปยังปลั๊ก BA1 ขั้ว C ไปยังปลั๊ก 4B ขั้ว16มายังปลั๊ก 4J ขั้ว 4
รอแป๊บรอแป๊บ
ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูมาที่ขั้ว9
เหลือครึ่งชั่วโมงเพื่อนเรา น้องยังไม่เสร็จเลยยังไม่มา
มายังขั้ว HU ของสวิตช์ไฟสูง
โอเคเดินเข้ามา
เมื่อเปิดสวิตช์ไฟขอทางขั้ว H สวิตช์ไฟขอทางต่อกับขั้ว H สวิตช์ไฟหน้าและจะต่อกับขั้ว EB
เดี๋ยวเสร็จ
และส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำมายังปลั๊ก 4E ขั้ว12 มายังปลั๊ก 4E ขั้ว17 และมายังปลั๊ก B2 และลงกาว ขอบคุณค่ะ